สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ดร.แนนมาพบกับทุกท่าน วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องระดับของความสุขนะคะ ความสุขมี 5 ระดับนะคะ 5 ระดับของความสุขมีอะไรบ้าง ท่านทราบไหมคะ ระดับที่ 1 นะคะ สุขสบาย ระดับที่ 2 ของความสุขคือ สุขสวัสดิ์ค่ะ ระดับที่ 3 สุขสโมสรนะคะ ระดับที่ 4 สุขสง่า และระดับสุดท้ายระดับที่ 5 สุขสงบสว่างค่ะ
ค่ะ
ทุกท่านคะ สุขทั้ง 5 ระดับนี้ท่านใดมีครบบ้าง
อืม
ช่วยเล่าสู่ฟังหน่อยนะคะ หลายท่านอาจจะมีครบทุกข้อ แต่บางท่านอาจจะมีไม่ครบทุกข้อ วันนี้ดร.แนนจะมาชวนทุกท่านมาสร้างสุขให้ครบทั้ง 5 ระดับกันค่ะ ท่านคะ 5 ระดับนี้ท่านสามารถสร้างได้ด้วยตัวเองนะคะ สุขสบายสุขสวัสดิ์
ค่ะ
สุขสโมสร สุขสง่า และสุขสงบสว่าง ถ้าท่านมีครบทั้ง 5 สุขระดับนี้ 5 ระดับนี้
อืม
ท่านจะเป็นคนมีความสุขแน่นอนค่ะ ลองไปทำดูนะคะ สร้างด้วยตัวเองค่ะ
อืม
ท่านจะเป็นสุขค่ะ